สิสำหรับปฏิบัติทัรนสำหรับท่านบูเท่าก็คงจะเหมือนกับพวกเรา ว่าคงจะจริงทั้งดีแล้วก็คงจริงทั้งเลวมาก่อนคนทุกคนเกิดมาในโลกไม่มีใครเป็นผ้รหันมาจากทองพ่อทองแม่ในคนทุกคนที่เกิดใหม่โลกก็ทำทั้งความดีและความชั่วร่วมกันไม่ใช่พลูมาจากทองแม่แล้วก็พบแต่ความดีสร้างความดีเสียทั้งหมด ฟังกันต่อไปเมื่อท่านไปพบหลวงพ่อเนียมผมเยกขอสรุปทั้งหมดเพราะว่าปฏิปัาของครูบาอาจารย์สมัยนั้นเป็นปฏิปัาที่ไม่งอโรคสิทธิ์ไม่ใช่ว่าท่านจะตั้งหน้าตั้งตาแสวงหาโรคสิทธิ์ แต้จะถือว่าท่านเป็นพระที่มีใจคับแคบมันก็ไม่ถูกคือถ้าต้องการแต่คนดีเหมือนกับคนที่นักเล่นแร่แปรธาตุสมัยนั้นเขาเล่นแร่แปรธาตุกันมากเ้าแร่ต่างๆมาผสมกันเข้าซัดให้เป็นทองล้อมให้ไล่ขี้ออกหมดแล้วก็ทำให้เป็นทองคำ ตามวัดตถมวาต่างๆเขาก็เล่นกันมากพระชอบเล่นเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ต้องไปเรียนมาจากต่างประเทศแต่ส่วนใหญ่ที่ทําได้มันจะเป็นนักคือมันคล้ายๆกับมีทองผสมกับทองแดงแต่ว่าบางท่านก็สามารถทําเป็นทองคําได้ โดยที่ไม่ต้องข้ามน้ําข้ามทะเลไปเรียนที่ไหนผมเองเจอหลายท่านด้วยกันที่มีความรู้ประเภทนี้แน้่อแต่ละท่านก็ดีเมื่อทําได้แล้วก็เช็คตรวจเห็นว่าเป็นทองคคำแท้จะทำขึ้นมาก็จะเฉพาะในการสร้างท้าวรวัตถุในพระพุทธศาสนาเท่านั้นไม่นำวิชาความรู้ความสามารถส่วนนี้ ไปสร้างตัวให้มันเกิดสุขเป็นมหาเศรษฐีถ้าสร้างโบสถ์สร้างเสางลาทันบรินสร้างวัดสร้างวาทธ่านทำทำเฉพาะด้านวิหารทานนอกส่วนอื่นนอกจากนั่นใครไปจ้างท่านก็ไม่ทำซื้อท่านก็ไม่ขายกำลังใจนักเล่นแปรธาตุดีมีความเข้มแข็งชั้นใด ครูบาอาจารย์ที่สอนพระกรรมฐานในสมัยนั้นก็มีความเข้มแข็งเช่นนั้นนักเล่นแร่แปรธาตุเขาจะหา,าเฉพาะแร่ที่มันจะเป็นประโยชน์เอามาผสมกันเข้าจะเป็นนักได้จะเป็นทองได้เขาจึงอยาเอาถ้าหกากว่าจะเป็นแร่ประเภทไหนก็ตามจะมีคุณค่าสวยงามขนาดไหนก็ตาม ถ้าไม่สามารถจะผสมเป็นนาคได้เป็นทองได้ท่านก็ไม่ประสงค์ข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดคณะครูบาอาจารย์ที่สอนและกรรมฐานก็เหมือนกันท่านก็ไม่ต้องการคนสักแต่ว่าคนในนักปฏิบัติสักแต่ว่าปฏิบัติเป็นในเพียงเห็นชาวบ้านเขาทำกันก็จะทำท่านไม่ต้องการ ท่านต้องการคนที่มีความจริงในด้านดีหรือไม่ต้องการที่คนมีความจริงในด้านเลวดังนั้นในสมัยที่ท่านบูท่าไปหาครูบาอาจารย์องค์ใดก็ตามข้อสรุปตามบันทึกของท่านก็มักจะถูกครูบาอาจารย์เทศเอาซะก่อนด่าเอาบ้างว่าเอาบ้างทำทุกอย่างให้เกิดความโกรธจะได้มีความเบื่อหน่าย แต่ว่ามาเห็นว่าทนได้ก็สอนดีทุกท่านตัวอย่างเช่นหลวงพ่อเนียมหลวงพ่อเนียมนี่เป็นพระที่คนทั้งหลายบ้านใกล้เขาหาว่าทา่านบากว่าจะรู้ว่าดีได้ขาว่าเนียมจะตายเสียแล้วเมารู้กันดีจริงๆคนใกล้ๆในเมื่อหลวงพ่อเนียมตายเป็นนานแล้วคนอื่นเขาไปคว้าความดีกันมาหมด นี่เป็นกฎธรรมดาของพระพระจะดีขนาดไหนก็ตามคนใกล้ไม่เคยเห็นความดีมีแต่คนดีเขาอยู่ไกลเท่านั้นจึงจะรู้ความดีกว่าจะรู้ว่าดีก็หมดตายไปแล้ว <c oughs> <c oughs> พอตายไปแล้วทต่ไงก็อ้างทีว่าฉันเป็นวิสิตต้นกุติฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้เป็นคนใกล้คิดนี่เป็นเรื่องหลอกหลวงโลก สมัยที่หลวงพ่อเนียมท่านดา่าท่านว่าท่านทำทุกอย่างเพื่อให้โกรธในเมื่อท่านผู้เท่าคณะของท่านไม่โกรธวันที่สี่ท่านถามว่าเองไม่โกรธหรือท่านก็บอกว่าท่านจะโกรธทําไมให้โกรธมันเป็นไฟโทสักขีไฟก็โทสะมันเผาผลาญใจใร้อนคนที่มีความโกรธไม่มีความสุข คนที่มักโกรธหาความดีไม่ได้หลวงพ่อเนียมท่านก็ยิ้มเพิ่งมีการยิ้มในวันนั้นยิ้มแล้วก็บอกว่านี่พวกพวกมึงดา่ากูหรือไงนี่ยก็บอกก็ไม่เนท่านถ้ามาได้ดา่าแล้วก็ท่านก็ถามว่าที่กูด่ามึงนะ่ะมึงไม่กโกรธหรือท่านพุทธาก็ตอบว่าหลวงพ่อมาได้ดา่าผม นลวงพ่อด่าใครต่อใครว้นเปลี่ยนไปหมดเออพวกผมอยู่นี่นลวงพ่อไม่ได้ด่าเลยด่าโคตรพ่อโคตรแม่นี่มันเลยผมไปหมดจะไม่ถูกผมออกในโคตรพ่อโคตรแม่ของผมท่านจะรับหรือไม่รับก็ไม่ทราบท่านตายไปหมดแล้วท่านได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ไม่ทราบนลวงพ่อก็หัวเราะชอบใจเออแล้วก็บอกเออไอ้คนกงเก่าเนี่มันยังงี้นะ ไอ้ครูบาอาจารย์ก็มันแบบนี้หน้าด่านหูด่านใจด่านดา่าเท่าไรก็ไม่เจ็บไอ้ลูกศิษย์นก็เหมือนกันมันคงจะสั่งสอนกันมาเอา้าถ้าไม่รดทนได้เชิญวันนี้ไปหาข้านในกุฏิตอนนี้เองบรรดาท่านทั้งหลายยามเวลาที่เข้าไปหาท่านยามนั้น เรามองกันตามตามบันทึกของท่านบุตรเทาท่านบอกว่าโอ้โหฟิดไปถนัดยามที่เห็นในการก่อนนุ่งผ้าลอยชายเอาผ้าอาบิพื้นหนึ่งคล้องคอเดินไปไม่มีจีวรไม่มีอัางะะํําท่าเหมือนกับขอประทานาัยเพราะว่าพระพ่เนียมท่านเป็นพระที่มีความสําคัญ ที่เราเห็นกันว่าคนที่ไม่มีวัฒนธรรมหรือว่าคนบาบาบวรนเองแต่ถ้าว่าโบราณท่านบอกว่าคนประเภทนี้เป็นประเภทภ้ากีริ้วหอทองเนื้อแท้นำจิตของท่านเหมือนกับเพชรที่ใสเป็นแก้วเวลาที่เข้าไปพบเวลานั้นก็มีความแปวเปล่าเป็นพระหนุ่มโนสบงทรงชีวรภาสสังคติ ตะเกียงตะเกียงกระจุกเล็กๆแสงสลัวสลัวแต่ถ้าว่าในห้องนั้นมีแสงสว่างผิดปกติคล้ายกับตะเกียงจะพายุสองสามลูกเข้าไปจุดไว้มองดูหน้าท่านกลายเป็นผรานุ่มผิวพันผ่องใสอิ่มเอ,อิบสวยสดงดงามขณะท่านบุเท่าเข้าไปชักถอยหน้าถอยหลังว่าเอ๊ะ นี่หลวงพ่อเนียมใช่แล้วไม่ใช่ในที่สุดท่านก็กวักมือยิ้มบอกก็มาเถอะใช่ไม่ผิดตัวล็อกอย่าเพิ่งไปสงสัยในห้องนี้มันมีคนเดียวฉันงั้นน้าท่านผั้เท่าก็้ไปกราบสมรสการพร้อมด้วยดอกไม้ทูบเทียนท่านก็เลยบอกว่าไอฉันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้่ะมันก็ไม่แน่ที่เขาว่าบ้าวบ้าบอาก็ทูก ทั้งนี้ก็เพราะว่าบางทีฉันก็หนุ่มบางทีฉันก็แก่เอาละเรื่องนั้นยกไปเรื่องคันคันห้าไม่มีความหมายจะถืออะไรเป็นสาระสาระที่เราต้องการก็คือทรทมส่วนใดที่เธอต้องการทมส่วนนั้นเธอมีแล้วทุกอย่างหรือว่าครูบาอาจารย์ของเธอสอนมาแล้วทั้งหมด ที่เธอมาหาฉันนี่ก็มาตามครูบาอาจารย์สัง่งแน้วคิดว่าฉันเป็นผู้วิเศษแต่ความจริงฉันไม่มีอะไรวิเศษเลยขันห้าของฉันมันก็เหลวมันจะพังสภาพร่างกายก็ไม่ดีความจดจําก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีทุกอย่างมันหาความดีอะไรไม่ได้ ฉะนั้นเธอจงอย่ายึดถือขันห้าเป็นสำคัญจงอย่ามีความเข้าใจว่าขันห้ามีความหมายขันห้าไม่เป็นที่พึ่งขันห้าไม่เป็นรนะขันห้าไม่เป็นปัจใจัยให้เราเกิดความสุขขันห้าเป็นดินแดนนำมามาซึ่งความทุกข์ขันห้าไม่จีรังอย่างยืนมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้น <c oughs> แล้วก็มีความแปรปรวนไปใน่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดขอเธอจงหยุดอย่าถือความสำคัญของขันห้าของฉันเป็นประโยชน์เป็นอันว่าพ่อเริ่มต้น,น,นท่านก็หลอกขันห้าขาเต็มเป่าได้จงจำไว้ด้วยว่าไม่ไม่ใช่แต่ขันห้าของฉันเท่านั้นแม้แต่ขันห้าของเธอก็เหมือนกัน ขันห้าของคนอื่นใดก็เหมือนกันขันห้าของัสก็เหมือนกันแม้วัตถุธาตุต่างๆที่เป็นธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟก็เหมือนกันไม่มันไม่ใช่ฐานที่ตั้งของความสุขมันเป็นฐานที่ตั้งของความทุกข์มันไม่มีสภาพทรงตัวไม่มีอะไรจีรังย่างยืนในที่สุดมันก็สลายตัวที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อนัตตาเอาคนแล้วนั้นหลังจากนั้นท่านก็ถามว่าเธอต้องการอะไรความจริงท่านพูดเท่าเล่าไว้บอกว่าท่านจะไม่สอนต่อไปก็พอแล้วพวกเราที่มานีม่มาก็อยากฟังอย่างนี้อยากฟังเรื่องของขันห้า ว่าสภาวะตามความเป็นจริงมันยังไงเพื่อเป็นการยืนยันกับคําสั่งสอนของหลวงพ่อปานเมื่อท่านพูดจบคณะท่านบูทเท่าก็กราบพระมศักการพระหลวงพอ่อครับสิ่งนี้ผมต้องการหลวงพ่อพูดหมดแล้วแต่ว่ายังเหลืออยู่นิดเดียวเท่านั้นแหละครับเหลืออยู่นิดหนึ่งว่าพวกผม <c oughs> สิ่งที่มีความประสงค์นั่นก็คืออารหัตผลอยากจะทราบว่าพวกผมนี่จะเป็นพระหลังกับเขาได้ไหมท่านก็ยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เธอไม่น่าจะถามว่าในเวลาใดที่ทรรมระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรยยังมีครบถ้วนทั้งพระธรรมระวิน,นัย ในขณะนั้นถ้าคนเอาจริงเป็นพระรหัน์ได้หมดทุกคนขณะท่าน,นบทา่าจะนีก้กล่าวธรรมาเสกการอีกครั้งหนึ่งถามว่าทั้งนี้ต้องอาศัยบาร,รมีใช่ไหมคร,รับถ้าบาร,รมีไม่ดีพอก็เป็นพระหัน์ไม่ได้ท่านตอบว่าบาร,รมีไม่ดีนะ่ไม่มีบาร,รมีทุกบาร,รมีดีหมด เว้นไว้แต่ใจคนมันไม่ดีถ้าบารามีเท่านั้นเอาคนแล้ว,ลวก็ื่กาบเรียนถามว่าคณะของพวกผมที่มาด้วยกันสามคนสามองค์ <c oughs> จะมีใครบ้างได้เป็นพระอรหันต์ท่านมองหน้าคนนั้นคลั้งมองหน้าคนนี้คลั้งมังมองหน้าคนนั้นครั้ง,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 งท่านก็เลยบอกว่ามันเป็นทุกคนนะั่นแหละ ถ้าเอาจริงมันก็ได้เป็นถ้าไม่เอาจริงมันก็ได้ไม่ได้เป็นก็ลเลยกราบเรียนถามท่านตานมบันทึกท่านกล่าวว่าเป็นกันเมื่อไรเราอยากเป็นเมื่อไรก็เป็นมานั้นแต่ว่าไอ้คนที่มันมากันสามคนไอ้คนหนึ่งมันปรารถนาพุตภูมิคนนี้จะเป็นที่หลังเขา โย้าเยือกเรื่องใจจากพุทธภูมิเมื่อไหรเป็นอรหันต์เมื่อน,นั้นแต่ว่าต้องใช้เวลาเกินกว่ายี่สิบพรรษาสำหรับเจ้าสองคนนั้นเพียงแค่พรรษาที่สองมันก็ได้อรหันต์พร้อมไปด้วยปฏิสัมพิทาญาณแต่ว่าสมัยนั้นเขานิยมเรียกกันว่า ระอภิญญาแต่ความจริงเป็นปริสมิธาเพราะเขาได้สมาบัดแปกกันต่อต้นนั้นไปก็ขอทกษา <c oughs> ปฏิปทาเพื่อความเป็นอรรัน,รนแต่ก็บอกว่าปฏิปทาเพื่อความเป็นอาหันนี่มันไม่มีไม่มีอะไระสอนเธอเพราะว่าอาจารย์ของเธอสอนมาแล้วทั้งหมด แต่ถ้าว่าอาจาย์ของเธอเป็นพระโพธิสัตว์จึงไม่มีความมั่นใจในการบรรลุมรรคผลของรูปสิทธิ์นี่เป็นการหนึ่งคนที่เขาทำไม่ได้ไม่ถึงเขาไม่มั่นใจในตัวเองเขาไม่เชื่อว่าเขาสอนถูกแต่ความจริงเขาสอนถูกแต่ว่าเขาไม่บอกจุดให้ลงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ปรารถนาพุทธภูมิ จะทรงอารมณ์มิปสัสนายานคู่กับสมถะภาวนาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่ยงสมถะภาวนาต้องศึกษาจบจุดทั้งหมดคือทั้งกรรมฐาน40แล้วก็มหามหาปฏิปทานาสูตรแล้วก็มีสูตรอื่นอีกมาก <c oughs> จะต้องทรงคุณธรรมนั้นทั้งหมดเพราะเป็นผู้ทรงความดีมากมีกำลังใจสูงที่เรียกคว่ามีบารมีสูง นิ่แนั้นเขาจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้แต่ความสนใจในปฏิปทาสุน,นีของเขามีครบในด้านวิปัสนาญาณก็มีแต่ถ้าว่าจะารบรรลุมรคลส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้เขาจึงไม่กล้ายืานยันแต่ความจริงคําสอนมานั้นเขาสอนครบเขาสอนครบทุกอย่างเมื่อเธอต้องการฉันจะบอกให้ การเป็นพระโสดาบันคนดีการเป็นพระศีทาคานาคาลหลางคนดีเขาศึกษากันตัวเดียวคือสกายทิฐิเมื่อตัดสกายทิฐิได้ตัวเดียวก็เป็นพระหลานจะได้ว่าตอนที่จะตัดสกายทิฐิเธอจงปฏิบัติตามนี้นะ ก่อนที่จะใช้อารมณ์วิปาาัสสนาญาณอันดับแรกเข้าฌานให้ถึงที่สุดที่เธอทรงได้เข้าฌานออกฌานสลับกันมาสลับกันไปให้มันมีการท่งตัวแล้วทำจิตเทศทรงในฌานให้แนบสนิททรงตัวมีความสุขที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเธอทั้งหมดได้สมาบัตแปดมาแล้ว และก็ศึกษาด้านในพิญญามาแล้วอย่างนี้เป็นของไม่ยากในไ,ได้มีปัสนายาณใช้กำลังสมาบัติแปดเป็นกำลังใหญ่ทรงใจให้ทรงจุตัวแล้วถอยหลังไม่ถึงอุปจารสมาธิพิจารณาขนาันห้าว่าขนาันห้ามันเป็นภัยสำหรับเรา มันเป็นปัตตูธาตุที่สร้างเดชทุกสร้างเดชโทษไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขมองดูกันห้าสิคือร่างกายเกิดเราต้องเลี้ยงมันเท่าไหร่มันชอบอะไรเราให้มันกินทั้งหมดแต่เราไม่ต้องการจะป่วยแล้วก็มันก็ยังขืนป่วย เราไม่ต้องการจะเพียมันก็เพียเราไม่ต้องการจะแก่อย่างฉันนี่ถ้าว่าอย่างนั้นฉันก็ไม่เคยต้องการให้มันแก่มันก็แก่ในคนที่เขาตายไปก่อนเราเขาไม่ต้องการจะตายมันก็ตายเนื่อมันในเมื่อขั้นห้ามันมีความเลวรามอย่างนี้เราจะคบคาสมาคมมันเพื่อประโยชน์อะไร อันดับแรกตั้งใจจับจุดไว้เพื่อความเป็นประสงน์ดาบันระงับความพอใจในขันห้าเสียคิดว่ามันตายเสมอแล้วทรงศินให้บริสุทธิ์ศินควรทำเป็นศีลานุตสนติกรมศีลานุสติกรรมฐานทรงศินให้เป็นกำลังฌานคำว่าฌานคือทรงอารมณ์อยู่ในศินตลอดวันตลอดคืน ไม่อยอมไม่สินบกคล่องจากใจไม่ใช่ต้องไปนั่งหลับตาปีส่งชนันลืมตาเดินไปเดินมาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาคุยกับหมา,ค,หมาคุยกับแมวสินส่งตัวใช้ได้เจอะหน้าคนโค่นด่าเขาว่าขนินทาสินเราไม่หวั่นไหวใช้ได้น้อมใจเคารพในคุณพระรัตนตรยัยเต็มสามรายการคือทรงพระกรรมฐานสามอย่างให้เป็นฌาน คือพุทธานุสติธรรมานุสติสังคานุสติให้ทรงตัวความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เธอทรงได้หมดแล้วนี่ต้องมานั่งสนอะไรกันเว้นไวแต่จิตใจอย่างเดียวคืออารมณ์พระนิพพานเธอยังไม่มั่นใจเท่านั้นฉะนั้นจงตัดสินใจใช้อุปสมานุสติกรรมฐานให้ทรงตัวเจ้าสองคนข้างซ้ายทำไมอย่างนั้น ใช้กำลังแห่งปัญญาสม,มาบัติของเธอขึ้นไปนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วศึกษากับท่านโดยตรงท่านจะชี้จุดมาให้พวกเธอแล้วเธอจงปฏิบัติตามจุดนั้นมันไม่ช้าไม่นาน กำลังสมาบัติแปดราพิญญาของเธอสามารถจะช่วยเธอเปรพันอรหันต์ได้ภายในเจ็ดปันก็ได้ภายในเจ็ดเดือนก็ได้แต่คาว่าเจ็ดปีไม่มีสำหรับคนที่ทรงอภิญญาหกแล้วไปสมิทายานอย่างเร็วที่สุดภายในหนึ่งเดือนก็ได้ให้รักษา,ากำลังใจตามนี้ และสำหรับเจ้าคนนี้ปรารถนาพุทธภูมิเองไปไม่รอดอาจารย์เองบอกแล้วว่าสิบปีออกจากวัดนั่นอาจารย์เขารู้ว่าเองไม่สามารถจะรักษากำลังพระโพธิสัตว์ไว้ได้จะต้องปฏิบัติตัดทางแต่ภายหลังแต่ว่าต้องถึงเวลานั้นก่อนเวลานี้ต้องสร้างบารมีอื่นเพิ่มเติม เราในฐานะเป็นปเป็นพระโพธิสัตว์และเวลานั้นมาตัดสินใจรัดภายในเดือนเดียวก็สำเร็จพักผลเว้นอันว่าท่านก็สอนอะไรไม่มากให้บอกว่าจงจำไม่ว่าพระโสดาบันนั้นไม่มีอะไรกำลังใจที่ทรงเป็นฌานเธอมีอยู่แล้วเป็นไว้แต่ว่าขาดอุปสมานุสติกรรมฐาน กลับไปใช้อุปสมานุสติกรรมฐานให้ทรงตัวแต่ความจริงมันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ว่าแกไม่ยึดไว้เป็นอารมณ์โดยเฉพาะเท่านั้นโมไปเล่นสมาบัติกันเพลินไปโมไปเล่นอภิญญากันเพลินไปมันก็ใช้ไม่ได้เย่ว่าใช้ไม่ได้มันก็ไม่ถูกอาจารย์เขาเก่งอย่างนั้นเขาเอาแค่นั้นไอตัวลูกศย์มันไปแค่นั้นตอนนี้อาจารย์ก็เห็นว่าเธอจะไปไกล ในด้านสาวกบวกบโพงเขายังส่งมานี่ถามท่านว่าสาหรับพระศกิธาคามีท่านบอกไอ้นี่กูใหม่สอนวยศกิธาคามีกับกับพระโสดาบันมันก็คล้ายคลึงกันกำลังของพวกแกมันเลยไปแล้วนี่ถ้าถามด้วยนาคามีมันก็ท่านบอกมันก็ไม่อยาก ในเมื่อเราได้สมาบัดแปดได้พิญญาสมาบัิก็ใช้ากายกตานุสติกับอสุภกรรมฐานให้ช้ำใจควบกับเสกายทิฐินอกจากเห็นว่าสกปรกก็เห็นว่ามันจะสลายตัวเสียด้วยแล้วมันสกปรกเน่าเละอย่างนี้มีอะไรบ้างที่เราจะพอใจสำหรับความโกรธความย่ำบาดนั้นเวลานี้่ลาข่มข่มใจโดย้ดยอำนาจของ จะมาบัดแปดแล้วก็มันไม่หนักอะไรใช้วิปัใช้วิปัสนาญาณเคลือสกายยติทิคโคขไวว่าไอคนมันดา่ามันดา่าไม่ถูกเราอย่างที่เองคิดจะนั่นพูดยังมันถูกกันแล้วด่าเขาก็ดา่าขันห้าไอขันห้ามันไม่ใช่เราเป็นของเราเคาอยากจะดา่าก็เชิญดา่าไปตามใจเราไม่สะดุ้งสะเทองคนดา่าเขาตกนรกไปเอง แล้วเรามีเมตตาพูม,มีหารสีนี่มันก็ได้หมดแล้วนี่วะกรรมฐานสี่สิบเราศึกษาหมดไม่เห็นมีอะไรต้องสอนต่อไปก็ถามท่านท่านถาม,ถาม,ถาม,ถามว่าความเป็นพระอรหันต์เป็นยังไงสมมตนั่นมันเรื่องขีพงแล้วก็อย่าไปติดในฌานมันเกินไปส่ฌานเราใช้แต่จงถือว่าอย่าติดในรูปฌานและรูปฌานที่เราได้ว่ามันของวิเศษ ถือว่ามันเป็นกําลังใหญ่ที่ช่วยเราเข้ารหัสประหารกินเลสเท่านั้นและอารมณ์การถือตัวถือตนก็อย่าทนองตัวทนองตนว่าผู้วิเศษีนที่มันยังไปไม่ได้มันยังถือตัวว่าผู้วิเศษได้พิญญาสมาบัติได้สมาบัติแปลกูดีกว่าคนนั้นกูเลวกว่าคนนี่กูเสมอคนนั้น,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 นอารมณ์อย่างนี้ก็ทิ้งไปเสีย ในตัวอุเทจจะคืออารมณ์ที่คิดว่าจะอยากจะไปเป็นพรหมจะเป็นเทวดานะั้นเลิกกันต้องการปณิพันธ์อย่างเดียวเท่านี้มันก็เป็นการตัดอวิชาความงโง่พระอรหันมีเท่าน,นี้เป็นอันว่าอยู่กับท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าไปเล่าเรื่องละเอียดเลยไม่มีความหมายเอาความหมายในปฏิปทาที่ท่านสอนเท่านั้นท่านผู้เท่ากล่าวว่า อาศัยอยู่ในวัดของท่านศึกษาให้ท่านฝึกท่านสอนอบรมใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนความจริงสิบวันเศษเท่านั้นไล่กลับแล้วแต่เป็นโดนพระดื้อไม่กลับมาถึงเวลาหนึ่งเดือนเห็นว่าช่ำชองนี้แล้วทั้งก็ไล่กลับไปอยู่เกกะวัดกลับไปก็ลแล้วกันเรื่องตัวรอดได้แล้วอรบันดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายปฏิเวทาของท่านผู้เท่า นี่หลวงพ่อเนียมสอนมากกว่าน,นี้จะโดยย่อสรุปและเพียงเท่านี้หากว่าท่านทั้งหลายมีกําลังใจดีแล้วก็จริงในด้านของความดีก็รู้สึกว่าเป็นของไม่แปลกเราเคยฟังกันมาทุกวันหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาพิสุทธิสมเรณ์ทั้งหลายมีความประสองค์อย่างนั้นก็มีผลเิ่นนั้นตามที่พระเนียมว่า สำหรับมองดูเว,วันนี้มองโดยเวลาก็หมดแล้วต่อที่นี่ไปขอทุกท่านพยายามทรงกายให้ตรงดำรงจิตให้มันจะนั่งนอนยืนเดินก็ได้ตามอธัธยาศัยพิจารณาหรือภาวนากรรมฐา,านไปตามอธัธยาศัยที่ท่านท่านเห็นว่าสมควรจนกว่าท่านเห็นว่าสมควรกับเวลาสำหรับเวลานี้ไม่กำหนดให้พอใจเท่าไหร่ทำเท่านั้น จะนั่ง,จะ,งจะยืนจะเดินกันนอยจะนอนก็ได้ตามอัติยาใส